สวัสดีครับ ที่ร้านช่างเก่งทัพหลวงนะครับ ร้านเลี่ยมพระนะครับ อันนี้ก็คือ หน้ากากลายไทยนะครับ เคลือบด้วย น้ำยาเรซินนะครับ แบบ UV นะครับ อย่างง่ายง่ายมากครับ ใครก็ทำได้ อันนี้ไม่ต้องมีวิธีเยอะนะ ในคลิปที่แล้วครับ วิธีการหยอดก็ง่ายมากครับ และแห้งเร็วด้วย นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปปัดเงาอะไรแล้วนะ มันเงาแล้วมันก็นูนโอเคแล้ว ก็คือเอาไป ติดได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ผลงานนะครับ ประมาณนี้ บอกได้คำเดียวว่าง่ายมาก นะครับน้ำยา UV นะครับ แบบนี้ครับขวด UV เรซินนะครับ ใช้กับเครื่องอบ เล็บนะครับ ถามว่าเสียไหมมีเสียเหมือนกันนะ แบบนี้ คือเราหยดน้ำยา ช้าไปมันก็เลย มันเลยลงไปเยอะไปข้างล่างก็คือเสียแหละ นะครับ ก็ต้องหยดน้ำยาเร็วๆพอหยดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระจายตัวของมันเองมันมีเวลาอยู่นิดนึงนะ หยดไปตรงกลางเลยเดี๋ยวมันก็กระจายออกไปขอบเองอะไม่ต้องไปแตะไปปัดอะไรมันไม่ต้องไปจิ้มอะไรมันมากเลย อันนี้ก็เหมือนจะเสียเนี่ยมีอยู่อันนึงเห็นแล้ว อย่างเงี้ยอันนี้เสีย นะครับน้ำยาจะเยอะไป เห็นไหมมันจะย้อยไปตรงมุมเห็นไหม นะครับ เสียก็ทิ้งไปทำเผื่อไว้ มันทำง่ายอยู่หรอก นะครับไม่ยาก <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ